สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีลูกค้าจาก อำเภออะไรลูกที่อำเภออยู่
กำแพงครับ
อำเภอ
บ้านแพงบ้าน
กำแพง ค่ะที่มีนาคีอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อมาซื้อเครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่นั่งขับนะคะ จานคู่นั่งสับ ซึ่งตอนนี้นะคะกระปุกตัวนี้ก็คือ20กิโล2กระปุกก็40กิโลนะคะลูกค้ามารับเองนะคะ เอารถตู้มาใส่เลยนะคะมารับเองนะคะ มารับเองนะคะตัวนี้6แถวจานคู่นั่งขับ นะคะ ใส่รถ37แรงนะคะ รถ37แรงนะคะกำลังขึ้นรถตู้นะคะ เอารถตู้มาใส่นะคะกำลังขึ้นรถตู้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะขอบคุณลูกค้า นะคะ จังหวัดนครพนมนะคะที่มารับสินค้าด้วยตัวเองนะคะรับด้วยตัวเองนะคะเอารถตู้มารับเลยค่ะ เอารถตู้มารับเลยมารับที่โกดังเลยนะคะ มารับที่โกดังเลยนะคะถึงที่เลย ถึงที่เลยนะคะขอบคุณมากนะคะถ้าใครสนใจทักไลน์ทักเฟซมานะคะเบอร์โทรมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 หรืออีกเบอร์โทร 081-120-6955 นะคะ ทักมานะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ลูกๆที่มาซื้อสินค้าร้านเราขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ